อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะ พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ว่าด้วยเรื่องของ ต้นโพ นะครับ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นก็คือเป็นโพชนิดหนึ่ง แต่ชนิดหนึ่งในที่นี้คือ พี่น้องทุกท่าน รบกวนนะครับ ท่านไหนรู้บอกผมหน่อยว่า โพชนิดนี้เขาเรียกว่าโพอะไรดูจากลักษณะใบ และยอด และสีผิวของเปลือกไม้ อันนี้ผมไป เจอมาโดยบังเอิญ นะครับ เป็นไม้ ไม่น่าจะมีเจ้าของ ผมก็เลย ขอท่านรุกขเทวดา <laughs> นะครับ ตัดมาสองกิ่ง เพื่อว่าจะลองมาทำเป็นโครงสร้างไม้บอนไซดู อ่ะผมให้ดูลักษณะใบชัดๆนะครับ ใบเขาเป็นแบบนี้ สีเขียว ด้านหลัง ก็เป็นแบบนี้ ก้านลักษณะเขียว นะครับ ใบทางก็เป็นเส้นสีเขียวๆ นี่ลักษณะใบเขา เป็นรูปหัวใจนะฮะ ปลายแหลม ท้องใบ เขาเรียกว่าโพอะไร แต่ไม่ใช่โพขี้นก นะครับ ไม่ใช่โพขาว ดูลักษณะยอด ทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่โพขาว เดี๋ยวผมให้ดู นี่คือใบโพขาว โพขี้นก ที่ผมมีอยู่ต้นหนึ่ง ใบมันก็คล้ายกันครับ แต่มันไม่เหมือน สัมผัสผิวเนี่ยต่างกัน สัมผัสผิวใบต่างกัน ดูด้านหลังของใบโพ ขี้นก อืม เรียกว่าโพอะไร อ่ะ ผมลองวางอย่างนี้ อยู่ไหมล่ะ อืม เนี่ยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ไอ้เจ้าต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าโพฮาวาย ใบหยักๆ ท้องใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก้านจะออกอมแดงๆ ผมก็เลยจะ ลองนำขยายพันธุ์โดยวิธีการ ชำกิ่ง แล้วก็จะลอง เอากิ่งเล็กๆเนี่ย นะครับ ลองมาขยายพันธุ์ เสียบดูสิ เสียบกิ่ง อันนี้เป็น ต้นโพฮาวายที่ขยายพันธุ์ไว้อยู่ ก็เลยจะทำการทดลองนะครับ พี่น้องทุกท่าน ว่า เขาจะติดเขาจะรอดหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ พี่น้องท่านไหนที่รู้นะครับ บอกผมนิดนึงครับว่า มันคือโพสายพันธุ์อะไร นี่ก็เป็นใบของเขา ลักษณะยอด ประมาณนี้ กิ่ง ผมแช่ น้ำยาเร่งรากไว้อยู่ นี่ ไม่มียาง เขาเรียกว่าโพอะไรนะฮะพี่น้องทุกท่าน ใครรู้ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวลำดับต่อไปจะลองเสียบทาบเขาดูว่า เขาจะติดกันหรือไม่นะครับสำหรับ ไม้สองชนิดนี้นะครับผม ครับผมนะฮะก็ได้ทำการ เสียบ นะครับ เสร็จไปแล้วสองจุดนี่ ก็คือจุดนี้ นะครับ อันนี้ผมใช้วิธี เสียบ เสียบลิ่มกับเสียบเปลือก นะครับ เสียบลิ่มแบบไหน เสียบลิ่มแบบนี้ นะครับ ใช้วิธีเสียบลิ่ม เสร็จแล้วก็ใช้ เชือกปอฟาง มัดให้แน่นนะครับ แล้วก็ทายาทาแผลกันน้ำเข้าอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ครับผมนะฮะหลังจากทำการเสียบทาบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้ถุง ถุงใส่แกงนะครับ มา สวมทับแล้วก็มัด ถุงติดกับกิ่งให้แน่นเพื่อ เป็นการควบ แน่นยอดที่เสียบไว้นะครับ ให้อุณหภูมิที่อยู่ในถุงนะครับ มีความ อบอุ่น นะครับ เร่งให้เขาติด ก็ต้องรอดูแหละครับว่าผลลัพธ์การทำแบบนี้ จะติดหรือไม่นะครับ ส่วนที่ กิ่งที่ตัดมาสองกิ่ง ผมก็ทำการลิดใบออกเพื่อเป็นการ ลดการคายน้ำตรงจุดนี้ผมก็ ทำการ ปอกเปลือกนะครับ เหมือนกับกิ่งตอนนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชำลงในกระถางเขา ในนี้แหละในกระถางเดียวกัน เพื่อ จะดูว่า เขาจะ ติดหรือไม่ในการ ปักชำ นะครับ ปักลงไป น่าจะติดอยู่นะ อันนี้ที่พูดว่าน่าจะติดอยู่นะนี่ไม่ใช่อะไรครับ ให้กำลังใจตนเอง <laughs> เสียบทาบลงไป ไม่ใช่เสียบทาบดิ ต้องบอกว่าเสียบช้ำเออถึงจะถูก นะครับ นะกดตรงนี้ให้แน่นๆหน่อย นี่ เสร็จแล้วครับพี่น้องทุกท่านเดี๋ยวสองกิ่งนี้ที่ปักชำลงไปเดี๋ยวจะ หาไม้มาเสียบลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อ ไม่ให้ต้นเขาโยกเขาคลอน คืบหน้าอัปเดตอย่างไรนะครับสำหรับ ต้นโพ อย่างที่บอกนะครับไม่รู้ว่าโพชื่ออะไร นะครับ จะล่วงหรือรอดจากวิธีการขยายพันธุ์แบบนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชม เมื่อผลงานมันผ่านไปแล้วนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็ขอจบเรื่องราวแบ่งปันลงไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป อุกิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม